น่ะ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  กินเลย อยู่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  อยู่ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เราจะมารีวิวคันที่เราใช้ประกอบกับชุดพร้อมตกไปนะครับคือคันนี้เป็นคันที่ลงตัวที่สุดแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีพยายามเลือกสรรคันหลายๆคันให้มันเหมาะสมกับเรทราคาที่เราตั้งไว้ไม่ให้มันเกินแพงมากเกินไปครับและเสร็จทีนี้ตอนแรกก็ใช้คันที่แบบราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แล้วมันก็เกิดปัญหาระยะมันไม่เท่าที่ต้องการครับอย่างอย่างที่เราสั่งไปสามสิบหกมันก็จะไม่ถึงสามสิบหกมันก็จะเหลือ สองแปด สองเจ็ดอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าหายไปเยอะเลยครับจนสุดท้ายแล้วเราก็มาได้คันนี้ฮะเป็นคันไผ่ไผ่เขียวเนาะเป็นไผ่สีเขียวแบบนี้ฮะด้วยน้ำหนักคุณภาพของคันก็อยู่ในระดับสมกับราคาครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาให้นานาได้รับชม action แล้วก็ว่าการทำงานของคันมันไหวกับปลาระดับไหนบ้างครับก็ในหนึ่งชุดมันก็จะมีที่เราให้ไปนะก็จะมีคันเนาะแล้วก็มีชุดสาย แล้วก็มีเหยื่อ ส่วนเหยื่อไม่ได้ไม่ได้ถุงใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้คือคือหยิบมาประกอบในการพูดเฉยๆเหยื่อที่เราส่งไปให้มันจะไม่ไม่ได้มีขนาดเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้มันเป็นขนาดหนึ่งกิโลกรัมครับผมก็ได้มาประมาณนี้หนึ่งชุดเนาะชุดสายที่เราประกอบให้เสร็จเลยพร้อมตกใส่ตะกัว ตั้งทุ่นช่างทุ่นให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีแถมทุ่นให้ดอกหนึ่งนานาได้รับไปก็ไปประกอบแล้วก็หาระดับน้ำตกได้เลยครับส่วนนานาที่ยังประกอบไม่เป็นนะฮะสำหรับมือใหม่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูพอนานาได้คันไปแล้วนะครับ ก็แกะปลายออกแล้วก็เท นี่ มันจะมีปลายไหมไว้นี่แต่ว่าตอนตอนที่ไปถึงนะนะผมจะผูกตรงนี้ไว้ให้แล้วเพราะว่า ผมจะเซตสายให้เข้ากับระยะคันแล้วก็เซตตะกั่วให้เสร็จหมดเลยครับ ผมก็จะผูกปลายไหมไปให้เรียบร้อยละหลังจากนั้นเราก็เอาชุดสายที่ได้จากไปนะครับแกะออกมา จะเห็นว่าด้าน อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะที่เราผมผูกเป็นปมไว้แบบนี้ ก็จับสายนี้ออกมา แหวกออก ให้มันอย่างนี้เสร็จแล้วก็จับด้านด้านล่างของสายเนี่ยครับ ตัวสายเมนอะสอดเข้าไปในรู ตรงนี้ สอดเข้าไปแบบนี้ มองเห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยฮะให้มันได้แบบประมาณนี้ครับ เป็นห่วงแบบนี้แล้วเราก็ เอาตัวปลายสายดึงพยายามดึงตรงๆนะครับอย่าดึงเอียงอย่างนี้นะเดี๋ยวปลายคันมันหัก พอได้แล้วก็เอาห่วงเนี่ยสอดเข้าไปเลย แล้วก็ดึง นะครับเรียบร้อยแค่นี้แหละ เนี่ยครับดึงตรงๆอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ทุ่นเข้าไป ในตัวเสียบทุ่นพยายาม จับตรงขาทุ่นสีดำนะครับเวลาเสียบเข้าหรือดึงออก พยายามอย่าจับตรงตัวทุ่นเนาะเพราะว่าทุ่นบางตัวเขาไม่ได้ใส่ขากับหางเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเดียวกันทุ่นบางตัวนะครับพอมันไม่ได้เป็นตัวเดียวกันเนี่ยถ้าเราจับตรงเนี้ยจับตรงตัวทุ่นอ่ะแล้วดึงปุ๊บอย่างเงี้ย ขามันอาจจะหลุดครับ แล้วก็จับตรงขานี้ จับตรงขาดำๆนี่เสียบเข้าไป ปุ๊บพอเวลาจะถอดเราก็จับตรงขาดำๆดึงออกมาอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ขาทุ่นมันหลุดง่ายฮะ โอเค เสียบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไปหาระดับน้ำตกได้เลยผมตั้งทุ่นไว้เป็นไม้ตายเนาะ ตั้งทุ่นไว้หางมันจะปริ่มปริ่มน้ำนานาก็สามารถที่จะไปหาระดับน้ำตกได้เลยครับตั้งให้มันโผล่สองข้อสีสามข้อสีสี่ข้อสีอะไรก็แล้วแต่ถนัดได้เลยครับ มาครับ พอบอก <laughs> ปลานิล เนี่ยฮะ คันได้อยู่นะเนี่ยปลานิลไซส์นี้แบบลอยขึ้นมาเลย ปลานิล อืม เนี่ยปลานิลไซส์นี้ ได้อยู่นะ ไม่ค่อยได้กินข้าว ไหลลงไป โอ้ ปลานิลครับ ตัวนี้ ปลานิลครับ อืม ไซส์ดีเลยปลานิลตัวนี้ นี่ครับ ปลานิลไซส์นี้ งัดได้สบายเลยนะฮะกับปลานิลไซส์นี้คือวัดปุ๊บแล้วก็เอาปลาอยู่เลย สบายๆเลย กับคัน ไผ่เขียวตัวนี้ฮะนี่ปลานิลไซส์นี้เอาอยู่เลยคันที่เราใช้ทำเป็นชุดพร้อมตกนะครับ ปลานิลไซส์นี้ก็ยังเอาอยู่นะฮะ ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ฟ้าปุ๊บ ปั๊บ รอเลย นะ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  ลงปุ๊บทำท่าจะกินเลย นะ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  กินเลย อยู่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  อยู่ โอ้ทับทิมด้วย เบลเลอร์เลย โอเค อึ๊บ อ้าวทุ่นมาไง นี่ครับผม เนี่ย ปลาทับทิมไซส์นี้ครับ คันไผ่เขียวที่มากับชุดพร้อมตกเอาอยู่ครับ สบายสบายเลย มีคนผิดคิวครับโดนปลาช่อนครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย โอ้โหปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยอุ้ยระวังไปคันระวังไปคันโอ้มันมุด เดี๋ยวเดี๋ยวหันมานี่หันมานี่ โอ้โห โอ้ ผิดคิวโดนปลาช่อนเฉย ใช้เบลเลอร์เลยฮะดู โอ้โห เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ปลาช่อนผิดคิวมาอุ้ยไซส์ใหญ่นะเนี่ยต้มยำอร่อยเลยไซส์นี้ มาไงวะ มันครกแตกเลยว่ะ ใช่ครกแตกจริงด้วย อืมเนี่ย ครกแตกเฉย เปลี่ยนครกเปลี่ยนครก ใส่ลงไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วครับ เมนูที่เราทำวันนี้ก็จะเป็นปลาเผาเลย ปลาทับทิมตัวหนึ่งกับปลานิลตัวหนึ่งมาเผาครับ กินกับน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าแบบฉุกเฉิน <laughs> เป็นพริกแห้งอย่างเดียวเลย แล้วก็ ย่างกระเทียมกับคั่วกระเทียมกับพริกแห้ง กับ มะเขือเทศ ทำเป็นน้ำพริกปลาร้าครับ แล้วก็ข้าวนี่ก็เอามาจากบ้าน โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึง สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่น สวัสดีครับ ยังไม่ทันเปิดกล้องเลยเมื่อกี้ครับกินข้าวเสร็จจะมาตก ลองตกต่อ โอ้โอ้ โอ้ กินข้าวเสร็จจะมาลองตกต่อ ไผ่เขียวเราจะเอารอดหรือเปล่า มุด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  โอ้มุด อีสก โอ้ เขาจะมุดใต้แพครับ